ชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุณลาสภาตันหังกรลาทะยพุทธ,ธาอัตถวีสตินายกาสพเพปฏิติตาไมหังมันตะเกเตเมนุสลาศีเสปฏิติโตไมหังพุโทธโทธธรรมโมทวิโรจนสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสะพะพ,พุทธากโล หะทะเยเมอนุนุโทโธสารีปุตโตจะทักคิเนกันทันโยโกณทันโยปิติพาคสุมิงโมคลานโนจะวามะเกทักคิเนสะวะเนไมหังอาสุงอนันทะลาหุลากัสโพจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกโสตะเกเก,โกสตโต ปิธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโศพิโตมุนิงปุงเขเวกุมาละกัสโปเทโลไมเหสีจิตตะวาทะโกโศไมหังวัฒเนนิจจังปฏิถาสิกุณากะโลปุนโนอังคุริมาโลจะอุทหาอุป,ปาลีนันทะสิวลีเทราปัญจะอิเมชาตา นาลาเตติละกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชิณสาวกาเอตาสิติมหาเถราชิตวันโตชินรลสา,าชลันตาศีลาเตเชนะอังคมังเคสุสัมติตาละตนังปุระโตอาสิทักกิเมเมตตาสุตตะกังทาชคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุริมาละกาลังคันทโมละปะลิตันจะอาตานาติยะสุตกังอากาเสชาธนางอาสิเสสาปากาละสันติตาชนาินานานาวะรังสัตตาสันตปะกาละลังกตาวาตาปิตาหิธิสันตาสัญชาตา พาหิลันชันตุปัทวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสหาวะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจชะเลชินะปัญชะละมัชิมหิวิหันลัตตังมหิตะเลสทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมัตโตสุกโตสุลโข ชินานุภาเวนะชิตุปทโทธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตราโย ο. สัมสัทธรรม,มานุภาว,วะปาริโตจลามิชินะปัชเลติภาหุงสหัสมะพินิมิตะสาวุทันตังครีเม่ลังอุทิตโคลาสะเสนมาลัง ฐานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาพะวัตุเตชยามังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุทธพินิมตะถาวุทันตังโคปลัมนาะโคลัมปนาวละวะกะมะคมะทัดพะยักขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาพะวัตุเตชยมังคลานินาลาคีลิงข้เว่ารังอภิปติมะ อติมัตตภูตังทาวกิจก,กะมะสนีวะสุทานลุนันตังเมตตมู้เสกวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวพะวะตัตเตชายามังคลานิอุคิตตะขัตะมะติหัตสุทาลุนันตังทาวันติโยชะน・ะปะถังค้ลิมาละวันตัง อิติพิสังขะตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตตสาพระวัตุเตชยามังขะลังนี้กัตาวากัถะมุทะลังอิวะคัพพินิยาจินยะจินจายะทุตทะวะจนังชาณกายะมัจเจสันเตนะโสมะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตตสาพะวัตุเตชยามังขะลังสัจจังวิหายะมาติสัจจกะกวาทะเกตุง วาทาพิโรปีตามะนางอาติอันทพูตังปัญญาปฏิปะชาลีติชิตวามุนินโทตันเตชศาเพราะวัตเตชัยมังคังนิอันโทปนันทะพุชะคังวิพุททงไม่หินติงปุตเตนะเถระพุชเคนะทะไมาปยันโตอิทูปเทสะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชศาเพราะวัตเตชัยมังคังนี้ทุกคาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัง หัดถังพัมมังวิสุทธิชุติมิตรพกาทินังยานาคะเทนวิทยนาชิตวามุนินโทตันเตยสาภาอุตเตชะยามาคงนี้เอตาปิพุทธชยมะคลังตาถาโยวาจโนทินนทินนสะติมะตันทีหิตวานะเนกวิทยนาวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิขเมยยะ นโลสปันโยมโหกาลมโหมหาการุนิโกนาโถนิตายะสัพพะปานินังปูเรตวาปาแลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจ ัจเชนะโหติเตชยามังคลังชยานโตโพธิยามูเรสากยานางนันที่วัตโนเอวังตะวันวิชโยโหหิชยานสุชยามังคเลอัปาราชิตะปัลังเกสีเสปเถวิปโกคะเลอภิเศเกพระพุทธานังอาคับปัโตประมูลติสุนักตังสุมังคลังสุปสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโหตโทจสุยิทังธรรมจาริสุ ปทากินังกายกรรมมังวาจากกรรมมังปทากินังปทากินังมโนกรรมมังปณิธิตเตปทากินาปทากินานกานิละกันตัดวานาพันตเตปทากินเนภพระวตตุสาพรมังคลังรักการตุสาวพระเทวตาสาพะพุทธานุภาเวนัสธาโสตีพระวันตุเตพระวตุสาพรมังคลังลักขัรตุสาวพระเทวตาสาพะพุทธา สัพพระธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธิพระวันตุเตภวัตุสัพมังคังลักขังตุสพเทวตาสัพพรสังขานุภาเวนะสัทธาถุติภวันตุเตยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคะเลโพธิคาเลติหิงติหิงตาธรรมเทนะทานเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกะโดนเตทะวิหาระมันทะเลเทรา จะมาชานวะกาจะพิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกา้ามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสัปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุยาชะลาภุชาชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภะส,สังเสธชาตาอันโวปะปา ติกานิยานิกังธรรมะวะลังปติจเตสเพปิทุกขะกะโณตุสังขยาธาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมัดธลาจะกุคลาสังโฆโหตุสัมโาโควสัมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัตธรรมสัมเพปิ ธรรมจาริโนอุตทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยป,ปะเปรติเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสนีสัมมาทารังปะเวงชันโตกาเลเทโอปะวัตสันสตุวุทธิภาวกายะสัตตนังสม,มิตังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะ ตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังตมันเนนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสภาโหตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญะสัม ะทังสัพ,เ,พเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทยาสีลังลักขันตุสัพ,พาทาภาณะนาภิตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพราปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนาลักชัง รักขังพันธามิสองโศโหตุสับโหตุสับพังสุังคลังรักขังต <uds> yani anyway <Sabbath> <ến Vin í>? ุสับพระเทวตาสาพระพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตังโหตุสัพพังสุงคลังรักขังตุสัพพระเทวตาสัวพระธรรมานุภาเวนะสัานะโสถีนะโสถีโหตุนิรันตยัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวทาสัพพะสังคานุภาเวโสตทีไหนโสดีโหตุนิลันตะทะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจ์จาอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์่งการบูชาพระระตาาตัตนตรัยโดยการสางยายาบทสวดมนต์พระสูตรพระบริสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงของข้าพเจ้าจเจริญทงางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสดยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดนำอานวยพรให้แก่เขาจ้าแล้วัตถุมงคปลปิตาย,ย่างสตีธรรมะเรียนยารสฐีเดี๋ยวไห้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลอานวยที่สั่งซิ่สช้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประลิทธ์จงสำเร็จศักดิธิ์ด้วยทัตตะการเธอ